สวัสดีครับ ผม Bosschaikamon เสริมส่งวิทยานะครับผมจากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์นะครับรับบทเป็นพายุครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม noeulnuttarat นะครับ รับบทเป็นน้องวาเลนครับผมจากบรรยากาศรัก The Series ครับ
ก็เสน่ห์ของตัวละครที่ได้รับใช่ไหมครับ ก็ผมรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ถ้า character ตรงกับกับตัวตัวผมนะ ตัวพายุกับตัวผมก็จะเป็นความนิ่งครับผมความที่แบบว่าเขาทำอะไรก็จะมีเสน่ห์อะไรประมาณนี้ครับผมอ่ะอย่างอย่างอย่างโนอึลล่ะ
ของผมถ้าเป็นส่วนที่เหมือน
นะไหม
เหมือนเรนชอบเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูงครับผมเป็นคนที่มีความพยายาม เวลาอยากจะได้อะไรหรืออยากจะทำอะไรก็จะทำมันจนกว่ามันจะสำเร็จครับผม
อ่าชอบตรงไหนใช่ไหมครับผมชอบในมุมที่พี่พายุจริงจัง เพราะว่าเขาค่อนข้างแบบเราใช้ความจริงจังจริงใจในการแบบทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้มันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ของผมก็น่าจะเป็นเรื่อง energy ของน้องเรน ความสดใสร่าเริงที่แบบว่าผมแบบได้ปล่อยเหมือนความเป็นวาเลนข้างในตัวผมออกมา อะไรอย่างนี้ครับผม
ครับผมก็ก็มีการเตรียมตัวด้านรูปลักษณ์ครับผมทางมีแมวายเนี่ยก็ได้ส่งไป train กับพี่พี่เทรนเนอร์ที่ฟิตเนสด้วยนะครับผมส่วนส่วนโนอึลก็
ส่วนของผมก็ของผมก็ไม่ต้องไม่ต้องฟิตเนสเยอะขนาดนั้นครับผมเพราะก็ด้วยความที่วาเลนก็จะเป็นเด็กน่ารักเป็นตัวเล็กเป็นไอ้เต้าเป็นตัวเล็กตัวน้อย
ใช่ ไอ้เต้าแต่ส่วนแต่ส่วนผมนี่ต้องแบบตัวใหญ่ๆหน่อย
ใช่ครับ
ก็ในความคาดหวังของผมผมก็คาดหวังอยากให้แฟนๆทุกคนนะครับ แบบยอมรับแล้วก็เอ็นดูพวกเรานะครับ ให้โอกาสเปิดใจ
อ่า
พวกเรานักแสดงใหม่ทั้งคู่นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยอินเข้าไปถึงตัวละครแล้วก็อินเข้าไปถึงซีรีส์นะครับผม
อ่า ก็นั่นแหละครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจถึงทุก ๆ ตัวละครในซีรีส์นี้เลยว่าเขารู้สึกอะไรเขาแบบเสน่ห์ของตัวละครนั้นๆอ่ะมันเป็นยังไงใช่ครับผมก็ก็ <laughs> ก็ประมาณนั้นครับ
ครับผมมีฉากพิเศษแน่นอนครับ มีฉากพิเศษหลายฉากเลย
อ่า หลายเลยใช่
นะครับ แต่ว่าขออุ๊บไว้ก่อน เพราะว่า
เดี๋ยวไม่ลุ้นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่อะไรดี เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่แซบ <laughs> ครับผม
ไม่เหรอครับผมก็ใช่ก็มีฉากที่ที่หลายๆคนรอแน่นอนอ่าใช้คำนี้ดีกว่า
แอะ <laughs> ครับผม
ครับผม
อ่าก็ฝากผลงานนะครับ ก็ยังไงก็ฝากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ด้วยนะครับผม
ครับ ฝากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ที่พวกเราทั้งสี่คนตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับมันมากๆรวมถึงทีมงานมีไวทุกคนด้วยครับผมก็
ใช่ครับผม
ครับแล้วก็ช่องทางการ
ช่องทางการติดตามนะครับ
ติดตาม
ก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางของโซเชียลของมีไมวายได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook
แกม
Instagram
Twitter หรือว่า YouTube TikTok ได้ทุกช่องทางเลยครับของมีไมวาย
ครับผม
ครับ
ช่องงานแล้วก็ของผมมี สอง ช่องทางครับ ไอ จี ก็เป็น บี ซี เค เอ็ม หนึ่ง เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ ครับผม ส่วน Twitter ก็เป็น บี ซี เค เอ็ม หนึ่ง เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เช่นกันครับ
ของผมเป็นอ่า ไอ จี กับ Twitter เหมือนกันครับผมก็ ไอ จี เป็น N O E U L L E E underscore ครับผม noeullee แล้วก็ Twitter จะเป็นอ่า N O E U L underscore L E E แล้วก็เลขหกครับผม noeullee หกครับผม 아, 네, 팬 여러분 안녕, <laughs> 팬 여러분 안녕하세요. 네, 이번 이번에 기회 돼서 Love in the Air 시리즈 하게 됐어요. 네, 앞으로 예쁜 모습, 그 멋있는 모습만 보여드릴 테니 앞으로도 많이 응원해 주시고 예쁘게 봐주세요. 감사합니다.
อืมครับผมส่วนผมแปลครับแหมแปลไม่ได้อะครับผมก็อย่างนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณนะครับทุกคนเลยขอบคุณนะคะ